ทราว่าคุณแม่เป็นไทลอยนี่เป็นมานานยังคะคุณแม่เป็นมาสิบปีอันใจว่าเสยดวกวกะุูนิดนอนบ่ค่อยล้บแต่ก่อนมันบ่โตคุณจะโตได้สามปีนี่ไก่ไงประมาณซำ่วยไข่เฮอาเนี่ยไข่ไก่นะไก่ไงซำนันแว่ว่าตอนนี้กั็ยุบลงหลายแล้วมแม่เบิ่งในเฟสได้เห็นในเฟสกะเล็กเขาสมาัครไปเบิง่งก็เล็กเลยก,กินสังมากินแล้วกองนึง พอนใดก็ท่านเนี่ยตัวนี้ไปแล้วมันจะหันใจสะดวกก็เหมันก็บนอนหลับดีจริงสิ่ะตะก้อนเนี่ยมันพอเบ่ค่อยหลับงูดงี๊ดเดี๋ยวนี้นอนหลับคํามากกับยากนอนหมดจริงสินะสำหรับแม่กินแล้วแม่ก็ว่ามันดีแม่ก็ว่ามันนอนหลับสบายแล้วก็บ่ค่อยงูดงี๊ดโอเคอยู่จิตวิญญาตัวนี้โอเคอยู่เลยใช่ไหมคะสวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานซ์แบนค่ะ วันนี้นะคะชิวอยู่ที่ Art, อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธาน,นีค่ะชิวมีโอกาสนะคะได้มาเยี่ยมลูกค้าถึงที่บ้านค่ะลูกค้าท่านนี้นะคะเป็นเคสของโรคไทรอยแล้วก็คอโตเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะว่าก่อนที่จะทานตัวลับร้นยูคอนะคะได้รับผลกระทบมีปัญหาอะไรบ้างในการดําเนินชีวิตค่ะแล้วก็ตอนนี้อาการดีขึ้นอย่างไรเดี๋ยวเราไปสัมภาษ์ลูกค้ากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะให้คุณแม่นะคะแนะนําตัวกับผู้ที่ดูคลิปนี้หน่อยค่ะบัวพันบัวคำค่ะอายุ52ปีอ่าตอนนี้คุณแม่ประกอบอาชีพอะไรอยู่หรือเปล่าคะทําอะไรทาหน้าทราบหว่าคุณแม่เป็นไทรอยนี่เป็นมานานยังคะคุณแม่เป็นมา10ปีตะกอนมันวัตเพพึงจะโตได้3ปีนี่ความลําบากในการใช้ชีวิตตอนที่เกิดอาการคอโตขึ้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่อัานใจว่าสะดวกกระมูกนิดนอนบ่่อยหลับพราได้ท่านเนี่ยตัวนี้ไปแล้วมันจะหันใจสะดวกกับมันก็นอนรับดีอย่างเต็ม พอเกิดอาการคอโตเนี่ยลมหายใจก็จะเข้าไปได้ไม่เต็มปอดหายใจได้ไม่เต็มปอดก็เหนื่อยง่ายแ,ออแต่ตอนนี้ที่ชูเห็นนะก็คือมันยุบมากแล้วอยากทราบว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนคุณแม่็กหไงประมาณซ้ำมันฉีเห็นซ้ำ่วยไข่เข้าหมไหมไข่ไก่ะมั<อ>่จะใหไงซ้ำนัน่นค<อ>่ะแต่ว่าตอนนี้มันก็ยุบล่งหลายเลยนะคะแล้วคุณแม่ได้ไปพบหมอเป็นประจําหรือเปล่าบอบอได้ไปพบเพราะว่ารักษาลูกลุกม,มาต่อยก่อนค่ะ หมอบอกให้รักษาตัวนี้ก่อนเพราะว่ามันผลข้างเคียงกับกินยาลุ่มมาต่อยมันเลื้ยขึ้นไว้หมอบอกแล้วลุ่มมาต่อยได้ไปพบคุณหมอตอนนี้ไปอยู่เป็นประจำไปประจำหลังจากที่ทานตัวบาลานยุคออาการคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะอาการก็ดีขึ้นไร้เติบแล้วก็เฮ็ดไห่สเลดมันขับสเลดออกมากไอแล้วเฮ็ดไห่สเลดเทาออกมากแต่เขาว่าถ้าในท่านนี่มันจะเหนียวเหนียวเพราะเขากินยาลงไปย่อมขึ้นย่อมเศร้าเขาสิสเลดเขาสิออก บอกเป็นเหนียวเหนียวมาเลยค่ะแล้วเรื่องการหลับนอนคุณแม่เป็นยังไงบ้างหลับนอนก็สบายแต่่อนเนี่ยมันพอบม่ค่อยหลับงุดงิตเดี๋ยวนี้นอนหลับํำมากกอยากนอนหลับเงสิน่ะแล้วคุณแม่บอกว่าต้องไปทําไร่ทํานาด้วยเลี้ยวแรงเลี้ยวแรงมันก็จะไม่ค่อยมีใช่ไหมก็เลี้ยงล้านแล้วตอนที่ตอนที่คุณแม่เป็นไทรอยอ่ะเราต้องเลี้ยงหลานไงคุณแม่อุ้มไหวหรอไหว บ่ไวก็ต้องไวแล้วคุณแม่นะคะมารู้จักตัวบาลานยู่คอได้ยังไงคะแม่คะแม่เบิ้งในเฟสเด้เห็นในเฟสก็เล็กเขาสมาัครไปเบิง้งก็เล็กเลยกินสังมากินแล้วกองนึงม,มันมันพอมีเงินก็เลยยุดไปก่อนอ่าอย่างที่คุณแม่บอกว่าต่อกระปุกราคาก็ไม่น้อยแล้วคุณแม่มั่นใจได้ยังไงว่าตัวบาลานยู่คอเนี่ยจะช่วยคุณแม่ได้นะคะเพมั่นใจแล้วก็ล่องเบิ้งแล้วบ่มีทางเรียกก็ตตองเรียกมากินล่องเบิง้ง ตอนนั้นคือเรียกว่าไม่มีทางเลือกแล้วงุดยีดแบบวากาวานนอนรับสบายบแม่ก็เลยอยากกินล่องเบิ้งแม่เลยกินเล้วมันก็บ้ยใบหีนอนสบายบบ่เคยอยากนอนกัอยากนอนนังสีอยางเงี้ยมาขึ้นอ๋อค่ะเพราะมีหลานหน่อยไม่จะรับสบายอยู่เพราะว่ามีหลานหน่อยนั่งซืกอคือหลับลึกเลยนะบางทีก็ลืมตื่นขึ้นมาดูแลหลานนะคุณแม่ขาเพื่อเป็นวิทยาทานนะเกี่ยวกับคนที่ได้ดูคลิปนี้คนที่เขามีอาการเหมือนคุณแม่ แล้วอาจจะต้องเลี้ยงหลานด้วยที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาเป็นไทยลอยไม่มีเรี่ยวแรงนอนหลับยากนะคะ ยากให้คุณแม่ฝากสาหรับแม่กินแล้วแม่ก็ว่ามันดีแม่ก็ว่ามันนอนรับสบายแล้วก็บอกค่อยงดงดโอเคอยู่ยินยาตัวนี้โอเคอยู่เลยใช่ไหมคุณแม่ค่ะถ้าเต็มส0คะแนนเนี่ยคุณแม่ให้กี่คะแนนคะให้8ปคะแนนไม่ให้เต็ม1ิททาไมอ่ะยังไม่ให้เต็มสิบเพราะว่าคุณแม่บอกว่าไม่ให้เต็ม1ิบนะเพราะว่าลืมตื่นขึ้นมาลืมตื่นขึ้นมาดูแลหลานเพราะว่าหลับดีจริงนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าตัวบาลนยูคอนะคะมีสารสกัดจากสมุนไพรทั้งหมด13ชนิดค่ะ เป็นสมุนไพรเข้มข้นเลยนะคะที่จะเข้าไปฟื้นฟูร่างกายลดการอักเสบต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นในร่างกายวันนี้ชิวก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะที่ให้บาลานยูคอนนะคะได้ดูแล ร่างกายคุณแม่แล้วก็อย่างที่บอกว่าไทรอยด์คุณแม่เนี่ยเมื่อก่อนโตมากเลยตอนนี้นะคะก็เหลือไม่เยอะแล้วถ้าคุณแม่ทานต่อไปเนี่ยชิวเชื่อว่าไทรอยด์ของคุณแม่เนี่ยก็จะหายโตอย่างแน่นอนนะคะชิวก็เลยเอาบาลานยูคอนะคะมามอบให้คุณแม่นี่นะคะสําหรับท่านใดนะคะที่มีอาการของโรคไทรอยด์นะคะหรือว่าคนที่รักคนที่อยู่รอบข้างเป็นนะคะแล้วก็ยังไม่มีวิธีรักษานะคะยังหาทางออกไม่ได้นะคะอยากจะแนะนําตัวบาลานยูคอให้ทานนะคะขอฝากว่าอีกหนึ่งข้อคิดน,นะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของ การรักษาเสมอเคสหน้าชิวจะไปจังหวัดไหนนะคะอย่าลืมติดตามชมวันนี้ชิวแล้วก็คุณแม่ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะค่ะขอบคุณนะคะ